ตอนที่หมอเขียนเนี่ยถ้าวิเคราะห์นะครับ แบบว่าผู้ช่วยเนี่ยอาจจะยื่นใบ ให้ผิดด้าน มาดูด้านนี้ชัดชัดเลยแบบแบบนี้ชัดชัดเลย ให้ทานเหรอ
ให้ได้ฐานนี่มันเป็นโรคอะไรอะ
ครับ คุณหมอพูด
ทำบุญทำทานนะครับตอนนี้
อ๋อคือเป็นคำแนะนำมากกว่าว่าเออไปทำบุญเถอะป่วยขนาดนี้
คนอ่านต่อไปทำบุญเถอะ
ครับ
คำนี้เชื่อไหมอ่านมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Fix for Belief
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับหมอพี
คือมีคนบอกว่าลายมือหมอเนี่ยมันแย่ มันไม่ดีมันอ่านไม่ออก วันนี้เราก็เลยจะเอาลายมือหมอมาให้ทุกคนดูว่ามันแย่จริงเปล่า
อ่า
อ่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ลายมืออ่านออก
ได้
ไม่จริง
อันนี้เสนอตัวก่อน อ้าว
อ่านออกเหมือนกัน
ตอนตอนผมอยู่ปหนึ่งนี่คือบอกเลย นักแข่ง
แข่งอ่านลายมือ
นักแข่งบอล
เออเออ
ตอนอยู่ปหนึ่งแต่ว่าลายมือสวยอยู่เป็นนักบอลที่ลายมือสวยตอนปหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาลายมือในโรงพยาบาลเนี่ย ที่หมอเขาออเดอร์กันเนี่ยมาให้เพื่อนๆดู ไม่ว่าจะเขียนตรง
ใบสั่งยาก็ได้เออ
ใบสั่งยาก็ได้ เขียน progress ก็ได้ เขียนในส้วมก็ได้
อ่าโอเค
เขียนแบบบอกรักใครในส้วมจะเอามาหมดเลย
รอหมอมีงั้นด้วยเหรอได้
อ่ะข้อแรก ง่ายๆก่อน อันนี้ง่ายๆก่อน
ผมขอก่อนเลยได้ไหมครับ
อืม
อ่ะ
บู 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 หนึ่งเดบูไลท์ทุกสี่ชั่วโมงครับ
อันนี้เป็นลีโอ หนึ่งแก้ว ทุกสี่ชั่วโมงเหมือนกันครับลีโอหนึ่งแก้ว
อันนี้ Berodual หนึ่ง nebulize ทุกสี่ชั่วโมง
อ๋อ
มา
ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่ะข้อสอง
ยากเหมือนกันยากเหมือนกัน อันอันนี้อันนี้ภาษาอะไรนะครับโทษทีคิดว่าน่าเป็นคำอังกฤษปนไทย แต่นี่คิดว่าไม่น่ายากครับอันนี้ง่ายเป็นยัด ยัดปรง อาโบวันพฤหัสครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
มันแปลว่าอะไรครับยัดปงกับโปร
หมอเขารู้กันนะเขาเขาเล่นเขารู้กันอันนี้ถ้าไม่เล่นนี่ไม่ไม่รู้
ข้อนี้อ่านว่านัดอัลตราซาวด์ elbow พฤหัสก็คืออันนี้คือ U ทับ S นะอัลตราซาวด์
อืมไม่ไม่ได้ปรุงไม่ใช่แปลง
ไม่ใช่นัดอัลตรา
โอเค
อ๋ออัลตราซาวด์อ๋อ
ซาวด์ศอกวันพฤหัสนี้
โอเค เออ
นะครับ
รู้เรื่องนะอันเนี้ยง่ายอันนี้ง่าย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ลงอาโบ
ไปข้อสาม
อืม
นี้เรียกว่า easy นะครับผมผมขอเปิดก่อนเลย
อ่ะเพราะไทยล้วนได้อยู่ อ่ะ
แถวบนนี่ ซี เอ อาร์ บี cap นะครับ septicemia นะคือตั้งแต่
อืม
สิบเจ็ด สี่ หกหก นะครับหลังให้ยาสักอย่างบวกกับ colistin
อืม
เมียไม่น่าใช้คำว่าเมีย เมื่อเก้านาฬิกาไข้สูงแต่เจาะไม่ขึ้น ไม่ sepsis วินสปอนได้
เฮ้ยอันนี้เกือบถูกนะ
อ่ะผมแน่นอนครับผมใช้
เกือบถูกเกือบถูกคุณน้องจะลองไหม
อันนี้เหรอครับ
หรือเฉลยเลย
ไม่เป็นไรครับอันนี้อันนี้น่าจะได้คิดว่าแถวบนนี่น่าจะเหมือนเพื่อนน่าเป็นแบบชื่อโรคนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเออมาเริ่มอ่านภาษาไทยภาษาไทยกันดีกว่า อันนี้ ตรงแตง ครับเป็นคำไทยสิบเจ็ดสี่หกหกเหมือนกัน เมงใน ลาซุง
เดี๋ยวนี้มันภาษาไทยวะเนี่ย
ไทยไทยเหมือนกันอันนี้ ลงตุง มิงตง
มันมันมันเหมือนยังไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละให้ลูกหาบ ไปซื้อของแต่ลูกหาบไม่ไป
ผมว่าข้อหน้าเราข้ามคุณน็อตไปเลยดีกว่าเปลืองเวลา
อ่าส่วนนี้มันอ่านว่า ซี อาร์ เอ บี Septicemia ตั้งแต่ สิบเจ็ด สี่หกหกไม่นานมานี้
อ๋อเป็นชื่อโรคเนาะโอเคโอเค
เพิ่งให้ยูเนซินนะผมไปเปิดอ่านมามันเป็นชื่อการค้านะ
คุณเป็นหมอคุณไปเปิดอ่านได้ไงเนี่ย
อ่ามันเป็นมันเป็นชื่อการค้าเราเรียนเป็นชื่อวิทยาศาสตร์
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้ว colistin เมื่อวานเพิ่งให้เมื่อวานเองแล้วไข้สูงลอยแต่
อ๋อเมื่อวาน
hemoculture ไม่ขึ้นนะ
อ๋อไม่ใช่เจาะไม่ขึ้น
เจาะไม่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ sepsis wean sponge ได้
อ๋อ อ๋อโอเคครับอืม
ก็
ก็ใกล้เคียง
ลำบากหน่อยเดี๋ยวขอข้อหนึ่งก่อน
เอ้ย อ่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์ของเดี๋ยวต้องบอกก่อน
เกริ่นก่อน
อันอันนี้เป็นออเดอร์ของเพื่อนผมเองนะครับที่อยู่
เกริ่นก่อนเกริ่นก่อน อืม
โรงพยาบาลสักที่หนึ่งไม่บอกแล้วกัน
ลงมา อืม
นะเป็นเพื่อนผมจากคณะนี่แหละนะครับเขาตอนเขาง่วงมากแล้วเขาก็ตื่นมา
อืม อ่ะฮะ
เพื่อออเดอร์คำนี้เลย
ปกติอยู่แล้วเนาะหมอต้องถูกปลุกอยู่แล้วนะครับนะอืม
ปกติ ใช่ปก
อันนี้ผมรู้แน่นอน อ่าไอคำนี้เป็นคำที่ผมเจอได้บ่อยเลยนะในชีวิตประจำวันเรียกว่า
เออ
ช่วงเช้าช่วงบ่ายเจอประจำเลยต้องเขียนบ่อยมากคำนี้ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ชัวร์
คือจริง
คือผมสั่งบ่อยมากแน่ๆเมนูเนี้ยหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
คือ
ทอดเค็มเท่ากับอร่อยหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับ
อยู่ในออเดอร์เนี่ยนะ
คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคนไข้เขาอยากกินหรือเปล่าแล้วหมอก็แบบรู้สึกว่าหวังดีไง
แป๊บนึงแป๊บนึง ตอบถูกเหรอ
อันนี้ไม่ได้เฟกนะอันนี้เรื่องจริงนะ
โอเค เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเลย
มีลายเซ็นจริงๆรับออเดอร์จริงโอเค
อ่าแต่ไม่ให้ดูลายเซ็นแต่เดี๋ยวให้ดูแชท
โอเค
ที่เพื่อนส่งมานะครับสรุปออเดอร์หมูกรอบผัดคั่วพริกเกลือ
โอเค
มาข้อต่อไป
อ่ะครับผม
มา
เป็นไงใบใบกว้างมากเลยนะครับแต่ว่ามีแค่นี้พอ นะครับ
อ่ะมันมีใบอยู่อันนี้คือวินิจฉัยนะปรากฏว่าเป็นผู้ป่วยเป็นอะไร
อ๋อนี่คือโรค
อ่าเป็นเป็นโรคละ
คือ
อ๋อ
ใบให้เป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เป็นภาษาอังกฤษคือตั้งแต่ผมจบคือตั้งแต่ผมจบจากออกฟอร์ดอ่ะผมสามารถอ่านได้หมดเลยพวกภาษาอังกฤษพวกเนี้ย
ไหนนะครับที่ไหนนะ
หลักสองเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็จบออก
ออกฟอร์ด
ออกเหล็ก คือเอาจริงผมว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเราอ่าน ถ้าเกิดเราอ่ะ อ่านแค่คำนี้อาจจะอ่านไม่ออกยากไปคือเราอ่ะอาจจะต้องวิเคราะห์จากหลายๆจุดผมแนะนำจุดแรกขวาบนครับใบรับรองแพทย์เรารู้แล้วอันเนี้ยต้องเป็นคำที่อ่านอ่านง่ายๆใครอ่านก็เข้าใจนะครับอ่าเขาบอกเออเนี่ยคนไข้คนนี้วันนี้วินิจฉัยโรควันนี้ปรากฏว่าป่วยเป็นรู้แล้วง่ายแล้วชื่อโรค
อ่า ภาษาอังกฤษ
ชื่อโรค ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยไม่ยังไม่แน่แต่ว่ารู้แล้วเป็นชื่อโรคอันนี้ถือว่าตัดตัดช้อยไปได้เยอะมากเรียกว่าแทบจะตอบได้แล้ว ทรงเหลง ภาษาจีนนั่นเองครับ
แปลว่าแปลว่าอะไรอะทรงเหลง
ชื่อโรคครับชื่อโรคภาษาจีน
อ๋อทรงเหลงซินโดรมเลยวันนี้
ทรงเหลงไม่สั้นๆสิครับทรงเหลง
สักลกสักเล็กอะ
มันก็เขียนอยู่ทรงเหลงนะครับ
เป็นสักลกสักเล็กอะ
ไม่ยากคือคือยากจริงแต่ว่าถ้ามีส่วนอื่นประกอบด้วยถือว่าเฉยๆแค่นี้
อืม
สบายครับสบาย
คือมันจริงจังมากเลย
ผมว่า
นึกว่ามันจะรู้
ตอนที่หมอเขียนเนี่ยถ้าวิเคราะห์นะครับแบบว่าผู้ช่วยเนี่ยอาจจะยื่นใบ ให้ผิดด้าน
อ๋อ ต้อง
นะครับเราจะต้องมาดูด้านนี้
ต้อง
อู้ชัดชัด
อ๋อ
อุ้ยชัดชัดเลยแบบแบบนี้ชัดชัดเลยให้ทานเหรอ
ชัด ให้ทานนะครับสำหรับ
ไอ้ได้ฐานนี่มันเป็นโรคอะไรอะช่วยอธิบายคนดูให้ทาน
คุณหมอฟุก
ทำบุญทำทานนะครับตอนนี้
อ๋อคือเป็นคำแนะนำมากกว่าว่าเออไปทำบุญเถอะควร
คนอ่านต่อไปทำบุญเถอะ
ครับ
คำนี้เชื่อไหมอ่านมาเลย
ทรงเหลง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เหรอผม
ถ่ายเหลวถ่ายเหลว
นิวโมเนีย
ถือว่าผมใกล้เคียงนะ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะทรงเหลงกับถ่ายเหลวมันยังไง
ผมใกล้เคียง มันแปลมาอีกทีนึง
อ๋อทรงเหลงภาษาจีนอาจจะแปลว่าถ่ายเหลว
ใช่ ใช่ผู้ชมคนไหนรู้นะครับภาษาจีนนะ
อ่า
Speak Chinese
ยังไงก็ช่วยคอม เมนต์ด่ามันหน่อยแล้วกันนะมันอาจจะไม่ค่อยสติมันไม่ค่อยดีไปต่อแล้วกันอ่ะข้อต่อไป
with me โอเค อันนี้ผมว่าอันนี้อาจจะถึงเวลาแล้วถึงเวลา
ถึงเวลาที่เราต้องฉายแวว
ถึงเวลาที่ผมต้องยอมรับแล้วว่ามันอ่านไม่ออก หลังจากที่พยายามมาหลายข้อไม่จำเป็น
กูพยายาม
กูพยายาม
พยายามมานานมันถึงเวลา
ผมว่าผมโอเคผมต่อให้หมอฟุกผมคะแนนคงเต็มแล้วผมว่าผมไม่น่าแพ้ในศึกนี้อ่ะผมให้หมอฟุกไป
พอ
หมายถึงว่าเฉลยละพอละไม่ต้องเล่นละ
ใช่ครับ
มึงอะพอเถอะสงสัยจังเลยเอาอะไรมาถามเนี่ย
เอาจริงไหมตั้งแต่ผมที่อย่างที่ผมบอกนะตั้งแต่จบจากอ่าออกฟอร์ดยูไนเต็ดวิทยาคมมาเนี่ย
มหาลัยหรือทีมฟุตบอล
ทีมบอลไหมเนี่ย
คือผมสามารถอ่านออเดอร์พวกนี้ได้หมดเลย
โอ้
คือเป็นอะไรที่ easy มากๆนะครับซึ่งเพื่อนอ่านไม่ออกได้ไงไม่รู้
อืม
นะครับแต่ว่าผมจะไม่เฉลยเดี๋ยวจะให้ทางบ้านตอบในคอมเมนต์จริง
ผมว่าคุณวรัญยูครับเราคงต้องเรามีมุกเด็ดไหมแบบมุกเด็ดอะเอาแบบเม็ดเม็ดเป้งๆเลยเอาแบบว่ามาจัดการเขาหน่อยซิว่า
ผม
ไม่มีอะไรที่ผมอ่านไม่ได้
คนอย่างเขาอ่านออกหรือเปล่า
ในโลกใบนี้
ผม ผมมีอันนึงผมมีอันนึงครับผมมีอันนึงอันนี้เรียกว่าค่อนข้างยากโจทย์นี้ค่อนข้างยากผู้ชมทางบ้านอ่ะหมดสิทธิ์ผมบอก
นะครับ มา
ปรับเซียนนะเนี่ยอันนี้ปรับเซียนนะเนี่ย
ขนาดตัวผมเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นั้นยังเรียกว่าอ่านไม่ออกครับอันนี้สำหรับคุณหมอพีที่เขาบอกเขาจบมาจากอะไรออกฟอร์ดยูไนเต็ดวิทยาคม
มา พูดได้เหรอ
อ๋อโอเคครับโอเค
อ่าก็คือต้องบอกอย่างนี้ฮะคือลายมือหมอเนี่ยคือจากใจนะบางคำมันก็อ่านไม่ออกจริงนะครับแต่จะมีอยู่สองอาชีพที่เขารับจบ
อ่ะ
ในโรงพยาบาลนะ
อ่านออก
คือพยาบาลกับเภสัช
อืม
คืออ่านออก ทุกอย่างเวลาผมลาวอยู่เนี่ยก็บางทีอ่านไม่ออกก็จะเดินไปถามพยาบาลว่าแบบอันนี้เขียนว่าอะไรออเดอร์ข้างบนเขียนว่าอะไรไม่รู้
แต่มึงเขียนเองแต่หมอพี่
อะไร
แต่บางทีก็อ่านอะไรมือตัวเองไม่ออกนี่ก็เป็นปัญหานะฮะ
เขียนเองนะนะ อันนั้นหมอพี่เขียนเองนะ
เดี๋ยว ลายมือผมอะลายมือที่เป็นลายมือที่สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้คุณดูอันนี้คือลายมือของผมเองคือตอนนั้นน่ะเขียนแบบหวัดๆแต่ว่าก็ยังอ่านออกอ่ะลองอ่านดู
เฮ้ยเตะบอลโอเค อ่าอ่าเออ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 โอ้โหยากสุดเลยนะอันเนี้ย
โอ้ เอาตรงนะผมว่าหลานผมอะที่ประมาณแบบปหนึ่งนะ
อ่ะ
ยังเขียนดีกว่าอีกเขียนได้แค่นี้
ไม่คือพวกคุณใส่ร้ายอ่ะคือลายมือผมใครก็อ่านออกใช่ไหมครับทางบ้าน
ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเนี่ยเรียนมาได้อย่างเงี้ยแหละออกฟอร์ดยูไนเต็ดวิทยาคมอะไรเนี่ย
เรียนนอกเยอะอยู่ไทยเขียนไทยไม่ค่อยบ่อย
อ๋อ โอเคถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ว่าไปอย่าง
ปื๋ออะไรคือปื๋อ
ยากนะอันเนี้ยวันหลังเอาอันนี้มาทายผมนะผมผมยอมนะข้อนี้
ไปเอาของคนอื่นมาตั้งนาน
ไม่วันนี้จะให้ จะจะเอามาให้ดูเพื่อให้อ่านมันอ่านง่าย เออ
อ่ะผู้ชมทางบ้านดีกว่า
อ่ะ
จริง
อัน
ใครเอาคอมเมนต์หน่อย
เอออ่านว่าอะไร
ขอแบบเป๊ะๆเลยนะ
อืม
ถ้าตอบถูก เดี๋ยวหมอพีแจกทองเลย
เอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เคยพูดเลย
หมอพีแจกทองเลย
นี่ยังไม่จ่ายเลยหมอพี่ นี่ยังไม่คืนเลย
โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็
ก็ไม่มีสาระครับผม <laughs> สุดท้ายนี้ก็ไม่มีสาระอยู่ดี
ไม่ ไม่ได้เลยไม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้เลย
สาระเออไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับในโรงพยาบาลหรืออะไรก็ได้คอมเมนต์มาดูนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวจะตอบไปนะครับผมสำหรับสำหรับวันนี้ก็
ไปกันดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืม differential diagnosis นะ
บอกคุณทำไม งง